ครับ ครับเบิ่งอากาศเช้านี้ มื้อนี้ หลังจากหิมะตกเมื่อวานนี้ ตกเมื่อคืน ตกบ่พอลมอีกติเมื่อคืนลมแรงแรงแรงอีหลีเดะเมื่อคืน ยอมรับเลยว่าลมแรงคักเมื่อคืน เสียงลมตีประตูตึบตับตึงตังตึงตังนะ เทิงหิมะเทิงลม โอ้ เย็นคัก สุดสุดเลยล่ะ หนาว เย็นแบบบ่มีคำบรรยายเลย วิวก็งาม ซากุระกำลังสิเริ่มออก กำลังสิเริ่มบาน ครับ บ้านเราคือสิหนาวอยู่เนาะฝนตก <laughs> ได้ยินข่าวว่าฝนตกว่าซั้น ทางบ้าน คือสิอากาศเย็นดีเนาะ น่านอนนำบ้าน แต่ว่าอยู่นี่ โอ๊ย บอกตรงตรงเลยว่าเย็น เบิ่งคุณปู่ คุณปู่คือสิหนาวคักเนาะคุณปู่ ได้อยู่กับหิมะตลอดเลยคุณปู่ช่วงนี้ เอาเข้าโกดังบ่ได้ <laughs> ญ้อนเอาเข้าบ่ได้สตาร์ตบ่ติด <laughs> ฟานบ่ออกมาบ่หนิ มีรอยฟานบ่ เออ มีอยู่มีอยู่ มีรอยฟานออกมาอยู่ ฟานออกมาหาเล่นอยู่ ครับ อืม เบิ่งข้างนอก หนาว วิวงามคักครับ ครับไผว่างก็มาเที่ยวเกาหลีนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศเกาหลี ต้องคนมักหนาวเท่านั้นเด้อค่อยมา ถ้าคนบ่มักหนาวอย่ามา มาครับ บ่นั่น